เกาหลีใต้ต้องการุณยฆาตหรือสังหารสุนัข ห้าแสน ตัวจริงหรือ แล้วถ้าต้องทำ ทำไมถึงทำเช่นนี้ สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่านี่กำลังเป็นประเด็นใหญ่ในเกาหลีใต้ จากกฎหมายการห้ามจำหน่ายสุนัขเพื่อการบริโภคหรือการกินเนื้อสุนัขนั่นเอง มาตรการนี้เกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสี่ ก่อนจะกลายมาเป็นกฎหมายในช่วงต้นปีที่ผ่านมา แต่คำถามคือแล้วสุนัขที่เลี้ยงไว้จำหน่ายเพื่อเป็นอาหารเหล่านี้กว่า ห้าแสน ตัวจะต้องทำอย่างไรกับพวกมัน บี บี ซี ได้ไปสัมภาษณ์ผู้จำหน่ายสุนัขเพื่อเป็นเนื้อหลายคน พวกเขาระบุว่ามีเวลาถึงกุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบเจ็ด ในการปิดกิจการและจัดการกับสุนัขเหล่านี้ แต่ประเด็นก็คือเมื่อเกิดมาตรการและกระแสสังคมขึ้น การขายสุนัขนั้นก็แทบเป็นไปไม่ได้เลย รวมไปถึงการรับเลี้ยงสุนัขนั้นก็มีส่วนน้อยด้วยทำให้เกิดปัญหาที่เหลือสุนัขหลายแสนตัวในฟาร์ม ยกตัวอย่างเจ้าของฟาร์มสุนัขรายหนึ่ง เขาชี้ว่าเขามีเวลา สิบแปด เดือนในการจัดการสุนัข หกร้อย ตัว ที่ผ่านมาเขาขายสุนัขได้ หก ตัวต่อสัปดาห์ แต่ตอนนี้แทบจะขายไม่ได้เลย จนสุดท้ายกังวลว่าพวกมันจะถูกการุณยฆาตในที่สุด ซึ่งจะเป็นการสังหารสุนัขแบบหมู่ครั้งที่ใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่ง ด้านรัฐบาลชี้ว่าหากเจ้าของฟาร์มมอบสุนัขที่เหลือจำหน่ายให้กับรัฐบาล ทางการท้องถิ่นจะเข้าไปดูแลตามศูนย์เอง แล้วทำไมไม่เอาสุนัขเหล่านี้ไปเป็นสุนัขเลี้ยงในบ้านล่ะ บี บี ซี ชี้ว่านี่เป็นปัญหาปวดหัวเช่นกัน เพราะสุนัขเลี้ยงเพื่อขายเป็นเนื้อ ตีราคาตามน้ำหนักตัว มันจึงถูกเลี้ยงแบบขุนให้หนัก และมักเป็นสุนัขสายพันธุ์ใหญ่ แต่สังคมเกาหลีใต้คนเลี้ยงหมาใหญ่มากนักไม่ได้ ส่วนใหญ่ต้องการหมาตัวเล็กหรือปานกลางสำหรับเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์ แถมสุนัขในฟาร์มเลี้ยงเองถูกสังคมมองว่าเสี่ยงต่อโรค และพวกมันก็มีอารมณ์แปรปรวนจากการถูกกักขังมานานด้วยจนไม่เหมาะสมจะนำมาเลี้ยง อีกประเด็นคือศูนย์ช่วยเหลือสุนัขที่ภาครัฐชี้ว่าจะนำสุนัขที่เหลือจำหน่ายไปดูแลต่อก็ค่อนข้างจะแออัดอยู่แล้ว แม้รัฐบาลเปิดเผยว่ากำลังลงทุนมหาศาลเพื่อขยายศูนย์และมาตรการรับมือวิกฤตสุนัขล้นที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้ แต่หากสุนัขหลายแสนล้นไม่มีคนดูแล ฟาร์มหมาก็ปิด ศูนย์ก็เต็ม แม้กระทั่งสมาคมสวัสดิภาพสัตว์เลี้ยงเกาหลีเองก็เคยยอมรับว่าท้ายสุดแม้จะต้องน่าเศร้า แต่พวกมันก็ต้องถูกการุณยฆาต